สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผม ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ OFFICIAL อากาศเริ่มเย็นๆแล้วครับผม เริ่มเย็นๆแล้วช่วงเช้า จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วครับผม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม ด้วยความ ห่วงใย จากสายลุยสายเลาะ OFFICIAL ก็เหมือนเดิมเหมือนเคยครับผม จะไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปสักเท่าไหร่ครับผม เนื่องจาก ปฏิบัติภารกิจ หาเงิน <laughs> หาเงินส่งงวดครับผม พอ เข้าบ้านก็ หัวถึงหมอน อาบน้ำอาบท่าเสร็จกินข้าวเรียบร้อยครับผม หลับยาว ก็ตื่นมา PC ทุกวัน มาส่ง ลูกค้าประจำ อาจารย์หมอส่งมาจากดอนเมืองมาส่งที่โรงพยาบาลรามา ส่งเสร็จก็นี่ครับ ปฏิบัติภารกิจ ต่อไปคือเลาะแล้วก็เย็นก็มารับ 4:30 อีกครับผม ช่วงนี้อาจารย์หมอเขา บอกว่า ต้องเปิดเทอม เขาสอนเด็กครับ เขาก็เลย นัด ตี 5:30ทุกวันครับ จันทร์ถึงศุกร์ ทุกวัน แต่ถ้ามีภารกิจไปนอกเหนือ ไปต่างจังหวัดไกลๆ ขอให้บอกครับ แฟร์มากครับผมอาจารย์หมอ ฝากไว้ด้วยนะครับเหมือนเดิมเหมือนเคยแท็กซี่สายลุย ตอบโจทย์ทุกการเดินทาง แท็กซี่สายลุยบริการทั่วไทยครับผม ท่านใดสนใจจะเรียกใช้บริการ ติดต่อมาได้เลยครับผม 0926143880 บริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับผม ติดต่อมาได้เลยครับผม ชื่อนี้การันตีด้วยผลงานครับผม รับรองจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับผม เนี่ย ปีใหม่แล้ว ใครจะกลับบ้าน คนที่ ไม่มีรถ คนที่เดินทาง ด้วยรถ สาธารณะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผม เอาแท็กซี่สายลุยไว้ พิจารณาด้วยครับผม 3-4 คน ไปได้ครับผม แชร์กันหารกันครับผม <coughs> ส่งตรงถึงที่ แล้วก็มีบริการรับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพด้วยนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับผม หรือไปทำธุระต่างๆหรือ เช่าเหมาวัน ติดต่อมาได้เลยครับผม ได้ทุก <laughs> ระบบ ในด้านการบริการครับผม อากาศหนาวแล้วครับผม อากาศหนาวเย็นละเยือก อยู่ในรถสัมผัสได้เลยครับรู้สึกว่ามันจะเย็นๆหน่อย ออกไปนอกรถต้อง เย็นอย่างแน่นอน อยู่ถนนศรีอยุธยาครับผมจะเลี้ยวซ้ายไปอนุสาวรีย์ชัย จะไปวัดภารกิจเติมเชื้อเพลิงก่อนครับผม แล้วก็ จะไปล้างรถครับวันนี้ นู่นครับนวะ ล้างรถเสร็จแล้วก็วิ่งย้อนกลับเข้ามาในกรุงเทพเลาะมาเรื่อย ก็ จะ มาที่รามาเหมือนเดิม 4:30 ครับผมวันนี้ ฝากไว้ด้วยครับผม ท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้ว ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สุขภาพต้องมาก่อนครับผม ท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไป ก็ไม่มีอะไรมากครับผม กราบสวัสดีทุกๆคนครับผม เหลืออีกแค่ 130 คนครับผม เฮ้ย 130 33 คน จะครบ 1,000 คนติดตามครับผม มีญาติบอกญาติ มีพี่บอกพี่ มีน้องบอกน้องนะครับผม กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ